สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้อ้นกับอันสาวนุชกะพามาเลาะอันเบิ่งวิวทิวทัศน์อันเมืองท่าแขกยามค่ำคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็มีแต่ร้านกินดื่มหลายหลายพี่น้อง
ดูเลยจ้ะ
หามาเบิ่งมาชมนำกันกับอ้นเด้อแล้วก็ไปต่อ นี่ก็หม้องเขาขายขนมข้าวเกรียบหม้องรถก็เจ้าจอดซื้อนะพี่น้อง
เขาเขียบแม่แหนงมาส่ง
เห็นว่าเขาเขียบแม่แนงเห็นว่าพี่น้อง <laughs> หม้องแม่แนงเรามาส่งตั้งแต่สนพู้นแหละจนมาฮอดพี่ยาวบักยาวเลยแหละพี่น้องอันนี้เขาเขียบแม่แนง ส่วนร้านใดก็มีนี่เนาะ
นี่
โอ้ธรรมดายังวะ นี่พี่น้อง เขาเขียบแม่แนงนี่ร้านใดก็มีพุ่นน่ะ ดังใส่ย่อยเด้เขาเขียบแม่แนงนี่ก็
มันเป็นของฝากเมืองท่าแขกเลยเด้
โอ้ยงามขนาดเนาะเขาตกแต่งร้าน
วิวนั่งอยู่เทิงนี่
อันนี้โรงแรมบ่ มาเลาะเส้นแคมคลองนะพี่น้อง มาเบิ่งวิวฝั่งไทยเด้อ ฝั่งนครพนม โอ้ ว้าฝั่งนครพนมมันงามๆเลย ไฟหุ่งอยู่ ฮะ ฝั่งนครพนมเด้อพี่น้อง วิวยามค่ำคืน
เพลง
ไปเลยบัดนี้
เพลง
อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเด้อพี่น้อง
เพลง
ไปเลย
เซ็นเตอร์พอยต์นี่เปิดเลยเด้ บนถนนคนเดิน
พี่น้อง
บ่อนนั่งลิ้นนั่งกิน
โรงแรมอีกอันนี้ก็
ถือถ่ายมาใกล้ๆ
พาพี่น้องออกมาเลาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งยามแลง
ร้านต่ำคน
นี่เด้สนุด
อันนี้โรงแรมคือกัน
โรงแรมคือกันนี่กะ
มีลิฟต์อีกเด้อ เด้อ
โรงแรมอีกเด้อพี่น้องอีกอะ
โรงแรมห้าดาว
หาดาวบ่
นี่ก็โรงแรม
นี่ก็โรงแรมอีก อันนี้แถวอันแคมป์คลองเลยพี่น้องเด้อ เขาหอมเขาในเมืองนำ เพราะว่าเอฟ
มายัง
ซี เฮาก็ขอมาว่า อันชมเมืองอันท่าแขกแหน่เด้อว่าขออันชมอันวิวเมืองท่าแขกแหน่ อ่าสิจัดให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้เลยแหละเนาะหรือไปไปพุ่นก่อนบ่
อืม อันนี้เป็นอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์บ่
อนุ
อ่าอายุ
อนุสาวรีย์เออ
อนุเอ อ <laughs>
มุมนี้ก็สิเป็นมุมนั่งเล่น
อันนี้ช่วงตอนวิวกลางเว้นน่ะก็ได้ถ่ายไปแล้วเนาะ อันนี้ยามกลางคืนพี่น้องแว่นตาเป็นตามานั่งเล่นเนาะยามมื้อแลงเนาะ
อยู่ลุ่มก็เป็นแพ แพสมาย
เบิ่งฝั่งไทยกะหุ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ได้ซะแม่นหยังซะ
ทางลุ่ม หากินดื่มอยู่ลุ่มนี่ก็คือกัน มันเป็น
อันนี้แพสมายบ่ทันซ้ำคนจับกล้องกะพี่น้องสิตาลายนำ
เดี๋ยวเอาลงทาง
นั่นก็เป็นแพหม้องเขาเจ้าไปนั่งกินอันนั่งดื่มพี่น้อง เอิ้นว่าแพสมายเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง อันเดียวกันบ่กับเฮือนหลังน่ะ
แม่น
เอิ้นเฮือนเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
อันนี้ไผที่ว่าบ่มักแบบลงไปเสียงเพลงอิหยังหั้นนะ
อืม อืมเบิ่งฝั่งไทยก็หุ่งเฮือง
เขาเหลียวมาฝั่งเราก็คือกัน
งามยังวะ
เป็นแบบนี้
เนาะฝั่งแนมมาฝั่งเฮาหั่นอยากมืดเด้
อยากมืดหน่อยหนึ่ง
ฝั่งฝั่งไทยนั่นงามแต่เขาติดไฟสุดแสแสงตาเลย
อยากอันนั้นเด้ มันลายมือก็จะยากว่ะ
บ่ไปเลย ค่อยๆไปเด้อให้พี่น้องชมวิว
อันนี้อนุสาวรีย์
อันนี้ ศาลหลักเมืองเหรอวะ
แม่น
เขาเอิ้นเนาะ
อืม บ้าน
ศาลหลักศาลหลักเมืองท่าแขกเนาะ
บ้านเราเราเอิ้นอนุสาวรีย์ แต่สมัยสงครามมันมีอันฝรั่งเอาเด็กน้อยกับแม่ม่านมาถอกลงน้ำสร้างนี่แหละ เพิ่นก็ยังเฮ็ดอนุรักษ์ไว้อยู่น้ำสร้าง
เบิ่งบ่ ย้านวะ ชมเมืองท่องเที่ยว เมืองท่าแขกนี่ขึ้นชื่อว่าเมืองท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมืองท่องเที่ยว ของก็อยากแพงแหน่อยากแพงกว่าทางสวรรค์
สารพัดตำเด้อพี่น้องเด้อ
เออทาง
สารพัดตำสิตำหยังก็มีหมดสั่งอันใดก็ได้หมด
สารพัดตำพี่น้องร้านนี้
มีร้องเพลงให้ฟังอีก นี่แม่นร้านข้าวต้มข้าวเปียก นี่นะ ร้าน
อันนี้ขายข้าวมันไก่บ่
แม่ ร้านร้าน
มินิมาร์ทขายของ มีห้างบ่
บ่มีแหละ
ท่าแขกบ่มีห้างเด้อพี่น้องเด้อ
อืม บ่มีห้างโอ้ ทั้งเว็นทั้งคืนข้าวจี่บ้านเรา
ข้าวจี่แซ่บบ่นี่
แม่น ข้าวจี่บ้านพร้าวข้าวจี่ดังอยู่เวียงจันทน์สาขาเปิดอยู่ท่าแขกมีสองบ่อน
ข้าวจี่แซ่บพี่น้อง
ข้าวจี่ปาเต๊ นี่ก็ร้านข้าวปุ้นอีก นั่นแหละเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เขาบ่เปิดไฟ
เส้นนี้อยากมืดเนาะ มีทางไปไสนี่
ตลาดหลักสาม
ไปตลาดหลักสาม
สิเอิ้นจ้ะ อยู่ไทยเขาเอิ้นศาลากลาง
หม้องนี้หม้องอันพ่อนุชเฮ็ดงานนะ แม่นบ่
แม่น
ชมวิวไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อวิวเมืองท่าแขกยามค่ำคืน
เป็นอันได้ขาย
เบิ่งโรงแรม อุ้ยหรูเนาะ สนุชพาเลาะพี่น้อง
นี่ก็ร้านกินดื่มมันชมวิว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิด
อันนี้ก็ร้านกินดื่มเลยเนาะเขาปิดแล้ว
แม่น
กลางเว้นนี่แนมเบิ่งงามๆถ้าเขาเปิดไฟนี่งามแล้วนุช
อืม อย่างนี้
นี่ก็โรงแรมเนาะ
นี่ก็สิเป็นโรงเรียนเขา มหนึ่ง วหนึ่งจนฮอดมเจ็ด
มานี่ก็สุดเขตแม่นบ่เบิดแล้วเนาะเบิดจะได้พี่น้องเอ้ยพาเลาะชมเมืองท่าแขกนี่ก็
นี่อันนี้ก็เป็นตลาด ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
เบิดส่ำนี้เลย
ตลาด
อืมตลาดบ่เนี่ยเซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกหม้องอันสาวนุชมาขายของแต่กี้เห็นบ่นี่
คนเดินถนนคนเดิน แม่น
อ้าวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวในเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า